เขาบอกว่าลดแบบว่าปรับการสะสมของแบคทีเรียได้ด้วย
นะครับ ใช่
นี่
นี่มาแล้วเชิญเลยครับ
แต่จะเป็นยังไงมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะกลับมาพบกันอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะกับบูธของโชกุบุ๊กสึนะคะแน่นอนว่าแบรนด์ของเราค่ะเป็นนะคะแบรนด์ครีมอาบน้ำนะคะยอดขายอันดับหนึ่งถึง3 ปีซ้อนค่ะ
สุดยอด
นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะวันนี้เนี่ยนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้เหงื่อเยอะมากเลยนะคะทำยังไงดีล่ะเราต้องมีผู้ช่วย
ร้อนมาก ค่ะ อ๋อ
นะคะนั่นก็คือครีมอาบน้ำนะคะสูตรใหม่ล่าสุดนะคะของเราที่อยากจะแนะนำกับสูตรนะคะ Fruity Face เผยผิวกระจ่างใสหอมมั่นใจหอมนานค่ะ
นานมากนะคะ
นะคะแน่นอนว่านะคะเรามีด้วยกันนะทั้งหมดนะคะ2สูตร สูตรแรกนี่เลยค่ะนุ่นถืออยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะคะขวดสีแดงแบบนี้ เราขอแนะนำค่ะสูตรนะคะ Brightening Fresh
ค่ะ
and Protect สูตรนี้นะคะเข้ามาพร้อมกับสารสกัดจากนะคะผลไม้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะทางด้านของมัลเบอรี่
ค่ะ
รวมไปถึงนะคะส้มมะเขือเทศนะคะเวลาอาบแล้วนะคะบอกได้เลยว่ากลิ่นหอมยังไม่พอกลิ่น
อืม